ตอนนี้ก็ Ep4 แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูตั้งแต่เริ่มต้น เราทำเอาไว้แล้วนะครับ ก็ดูกันเพลินๆในช่วงวันว่างๆ เราไม่ทำให้หนังยาวเกินไป เพื่อเพื่อนๆจะได้ไปทำกิจกรรมอื่นได้บ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เหตุเป็นเพราะเขาถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดทางเพศ DaVinci จึงได้บังคับให้ผู้พิพากษาไปมีอะไรกันกับแม่หมู แถมเขายังได้ถ่ายทอดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้นไปทั่วท้องฟ้าของเมือง หลายคนอาจรู้จัก DaVinci แค่ในฐานะศิลปินนักวาด แต่ว่าเขาก็ยังเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะแถมยังเป็นนักหลบหนีชั้นครูอีกด้วย นับตั้งแต่เขาทำให้กองทัพโรมันต้องหวาดกลัวด้วยระเบิดคลัสเตอร์กับหน้าไม้ขนาดยักษ์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา พวกวาติกันก็มองเห็นว่าเขามันเป็นเสี้ยนหนามในอก และนั่นก็คือเหตุผลที่พระสันตะปาปา ได้สั่งให้คนใส่ร้าย DaVinci ในเรื่องข้อหาทำผิดทางเพศ และทำให้เขาต้องติดคุก เมื่ออยู่ในคุกเขาเห็นค้างคาวที่บินเข้าไปในห้องขังเดี่ยว DaVinci ก็นึกแผนดีๆได้ เขาจึงเริ่มวางแผนหลบหนี เขาตั้งใจหาเรื่องทะเลาะวิวาทกับนักโทษคนอื่นๆ เพื่อจะได้ไปอยู่ในห้องขังเดี่ยวนั้น จากนั้นเขาก็ขอให้พ่อของเขาเอาองุ่นป่าที่ดิบและสดๆมาให้ระหว่างที่มาเยี่ยมเขา แต่พวกทหารยามเริ่มระแวง DaVinci กลัวว่าเขาอาจจะวางแผนอะไรอีก DaVinci เริ่มอธิบายว่ารูปทรงของใบองุ่น มันสามารถทำเสียงสะท้อน เพื่อดึงดูดค้างคาวให้ผสมเกสร ทหารยามคิดว่าเขาเริ่มบ้าไปแล้ว แต่พวกเขาหารู้ไหมว่า ค้างคาวพวกนั้นจะเป็นกุญแจสำคัญในการหลบหนีของเขา พ่อของ DaVinci บอกให้เขายอมรับผิดไปซะ โทษอย่างมากก็แค่ถูกตอนเท่านั้น แต่มันยังดีกว่าถูกเผาทั้งเป็นต่อหน้าผู้คน แต่อย่างไรก็ตามในวันพิจารณาคดี DaVinci ต้องเผชิญหน้ากับการกล่าวหาที่รุนแรงของผู้พิพากษา DaVinci ก็ได้แต่ก้มหน้าลง แล้วเขียนอะไรบางอย่างบนกระดาษ แล้วทันใดนั้น เขาก็ลุกขึ้นยืน และเคาะดินสอลงบนโต๊ะอย่างต่อเนื่อง เขาเปิดโปงเรื่องการพิจารณาคดีครั้งนี้ว่ามันเป็นแผนการเกี่ยวกับการเมือง เพราะเขาเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ต่อการรุกรานเมืองฟลอเรนซ์ของพวกวาติกัน แต่ผู้พิพากษาก็ไม่เชื่อแล้วสั่งพักการพิจารณาคดี เพื่อไม่ให้เขาพูดต่อ ตอนนั้น DaVinci รีบบอกพ่อของเขาให้ส่งโน้ตอันนี้ไปให้โซโรด้วย ข้อความที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไร้สาระ แต่มันก็คือรหัสลับ โซโรเขากำลังช่วยจูเลียโนซ้อมละคร เพราะเมืองฟลอเรนซ์กำลังจะเป็นเจ้าภาพในจัดการแสดงครั้งนี้ พ่อ DaVinci เอาโน้ตให้โซโร แน่นอนว่าเขาสามารถถอดรหัสเนื้อหาในโน้ตนี้ได้ เขาเริ่มทำตามที่ DaVinci เขียน โซโรบอกให้จูเลียโนสร้างละครที่เป็นเรื่องราวการขโมยหมูจากเรื่อง The Decameron จากนั้นเขาก็ไปยังตลาดพร้อมกับรายการซื้อสิ่งของและแบบร่างจาก DaVinci ถึงแม้จะไม่รู้แผนการ แต่โซโรก็ทำตาม การพิจารณาคดีกลับมาดำเนินต่อ โดยอัยการได้นำพยานมายืนยันว่า DaVinci กระทำผิดทางเพศกับเขา แต่เพื่อหักล้างคำโกหกนั้น DaVinci เขาเขียนคำถามบางอย่างให้กับทนายของเขา ก็คือพ่อของเขา พ่อเขาเริ่มถามถึงรายละเอียดวันเวลาสถานที่ และแม้แต่ท่าทางของการทำผิดทางเพศ ภายใต้ความกดดันจากคำถามที่น่าอับอายบวกกับความประหม่าเรื่องราวของพยานเท็จมันก็พังทลายลง ผู้พิพากษารีบสั่งหยุดการซักค้านพยาน พร้อมเรียกทนายมาขู่ว่าจะจับเขาขังคุกพร้อมกับ DaVinci ถ้าไม่หยุดคำถาม มันแสดงให้เห็นว่าผู้พิพากษาถูกชี้ตัวไปแล้ว และการพิจารณาคดีนี้มันก็เป็นเพียงฉากบังหน้าเท่านั้น จากนั้นอัยการก็นำเสนอหลักฐานใหม่ พวกเขาเพิ่งค้นโรงงานของ DaVinci และพบภาพวาดเปลือยจำนวนมากและการวิจัยเกี่ยวกับศาสนาอื่นๆ มันเพียงพอที่จะตั้งข้อหาหมิ่นศาสนาและพวกนอกรีต ผู้พิพากษาก็เพิ่มข้อหาว่า ใช้เวทมนต์แล้วเอาไปรวมกันกับข้อหาทำผิดทางเพศ ผลการตัดสินจะประหารชีวิต DaVinci ในวันรุ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน เพื่อนๆของ DaVinci ก็เริ่มสร้างอุปกรณ์คล้ายกล้องโทรทัศน์ตามคำขอของ DaVinci พร้อมกับอุปกรณ์ประกอบฉากแปลกๆอื่นๆ พวกเขาสงสัยว่าเขาจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้จากในคุกได้อย่างไร ตอนนี้DaVinci เขากำลังดำเนินการตามแผนหลบหนีของเขา เขาได้ให้องุ่นกับค้างคาวที่เขาหลอกล่อมันด้วยใบไม้ จากนั้นก็เอาขี้ของพวกมันที่มีฟอสฟอรัสมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆ และผูกติดกับขาของพวกมัน เมื่อพวกค้างคาวมันบินออกไปข้างนอก อุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ฟอสฟอรัสลุกไหม้ สร้างแรงระเบิดขนาดเล็ก เป็นการระเบิดต่อเนื่อง ทำให้ทหารยามในคุกตกอยู่ในความวุ่นวาย พวกเขาสงสัย DaVinci แต่ทว่าเขายังนอนอยู่ในห้องขัง ข้างนอก โซโรเห็นแสงวาบจากการระเบิดแล้ว ก็รีบปลอมตัวเป็นทหารยาม เพื่อลอบเข้าไปในคุกแล้ว ขโมยกุญแจห้องขังเพื่อจะปล่อย DaVinci แต่เพื่อไม่ให้ความแตก DaVinci กับโซโรจะสลับเสื้อผ้ากัน เมื่อทหารยามมันกลับมาที่ห้องขัง มันก็เตะ DaVinci ตัวปลอมไป 2-3 ครั้งเพื่อระบายความโกรธ โดยไม่รู้ว่า DaVinci ตัวจริงหนีออกไปแล้ว ในเวลาต่อมา ผู้พิพากษาเขาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองถูกมัดติดอยู่กับแม่หมูที่กำลังติดสัด ยิ่งเขาดิ้นรนมากเท่าไหร่ แม่หมูก็ดูยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น DaVinci เริ่มแนะนำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของเขา มันคือเครื่องฉายภาพขนาดใหญ่ ที่ทำมาจากปริซึมและเลนส์นูน มันต้องการแถบแมกนีเซียมที่กำลังเผาไหม้เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่สว่าง ที่สำหรับใช้ในเวลากลางคืน แล้วเมื่อฝาครอบเลนส์เปิดออก ภาพที่บันทึกจากภายในห้องจะถูกขยายผ่านการหักเหหลาย ๆ ครั้ง แล้วมันจะฉายขึ้นไปบนเมฆเหนือท้องฟ้า แล้วการแสดงละครของเมืองฟลอเรนซ์ที่กำลังเล่นอยู่ ซึ่งกำลังเล่นฉากขโมยหมูจากเรื่อง The Decameron อยู่พอดี และภาพบนท้องฟ้ามันก็ดันไปตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่อาจเป็นการถ่ายทอดสดครั้งแรกของโลก DaVinci เขาขู่ว่าจะฉายใบหน้าของผู้พิพากษาขึ้นไปบนท้องฟ้า ถ้าหากเขาไม่ได้รับการปล่อยตัวในศาลพรุ่งนี้ แล้วเขายังบันทึกฉากนี้ไว้บนผ้าใบฟลูบด้วยซิลเวอร์ไนเตรตเพื่อเป็นหลักประกัน ผู้พิพากษาบอกว่าผู้คนจะไม่เชื่อของพวกนี้ แต่ DaVinci บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่เรื่องราวในวันนี้มันจะประณามเขาไปจนวันตายในวันรุ่งขึ้น เมื่อการตัดสินครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้น พ่อของ DaVinci ได้แต่ก้มหน้าด้วยความสิ้นหวัง แต่ทว่าผู้พิพากษากลับสั่งยกฟ้องอย่างรวดเร็ว เนื่องจากขาดหลักฐานแล้วรีบเดินออกไปทำเอาทนายโจทก์ยืนงง ในขณะนั้นผู้คนก็ได้เริ่มเฉลิมฉลองกัน DaVinci เขาได้ขัดขวางแผนการของพวกวาติกันไปอีกครั้ง และเขาก็ไปอยู่กับโดนาตี้ที่รักของเขา แต่เธอกำลังรู้สึกผิดเกี่ยวกับจดหมายกล่าวหา DaVinci เรื่องการทำผิดทางเพศนั้นมาจากเธอนั่นเอง เพราะเธอถูกบังคับโดยพวกโรมัน แต่ทว่าเธอก็ได้ตกหลุมรักเขาไปตั้งนานแล้ว หลังจากที่ทุกอย่างได้คลี่คลาย DaVinci เขาก็เริ่มกลับมาค้นหาบันทึกแห่งใบไม้และแม่ของเขาต่อ แต่ทันใดนั้น เวโรคิโอ ชาวเติร์กผู้ลึกลับก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เขาบอก DaVinci ว่า แผนที่ของชายชาวยิว และมันเป็นสำเนาเพื่อเข้ารหัส แล้วมันสามารถถอดรหัสได้ แล้วเวโรคิโอก็หมุนเหรียญบนจานอย่างรวดเร็ว มันทำให้ DaVinci ตกอยู่ในภวังค์ในชั่วพริบตาต่อมา เขาก็พบว่าตัวเองอยู่บนม้าที่กำลังเดินทาง อยู่ในป่ากับโซโรและนิโก้ ทำให้ DaVinci เริ่มสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามตั้งสติ แต่ว่าม้าก็พาพวกเขามาหยุดตรงหน้าผา เบื้องหน้ามันปรากฏปราสาทขนาดใหญ่ที่สูงตระหง่าน มันเป็นสถานที่เดียวกับที่เวโรคิโอกล่าวไว้ว่า มันเป็นที่คุมขังของคนที่สร้างแผนที่ ปราสาทเป็นของแวลดขุนศึกจอมกระหายเลือด ซากศพที่ถูกเสียบประจานล้อมรอบป้อมปราการ แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของเขา แวลดเคยได้ยินชื่อเสียงของ DaVinci ในฟลอเรนซ์ แวลดจึงเชิญเขามาร่วมทานอาหารเย็น และเพื่อขู่ขวัญ แวลดได้บังคับให้นักโทษต่อสู้กับสุนัขที่ดุร้าย2ตัว นักโทษถูกฉีกทิ้งอย่างรวดเร็ว มันทำให้นิโก้และโซโรหวาดกลัว แต่มีเพียง DaVinci เท่านั้นที่เขายังคงนิ่งสงบ แล้ว DaVinci ก็แสดงไฟศักดิ์สิทธิ์อันน่าทึ่ง โดยใช้ผงแมกนีเซียมเพื่อสร้างเปลวไฟ มันทำให้แวลดประทับใจ และยอมรับ DaVinci ในฐานะแขกผู้มีเกียรติของเขา DaVinci ขอบคุณแวลดด้วยการนำเสนอเหล้าบรันดีของเมืองฟลอเรนซ์และให้ทุกคนดื่ม มันรวมถึงคนรับใช้และสุนัขต้องกิน DaVinci เริ่มรู้สึกมึนงง เขาก็ได้วิเคราะห์รูปแบบของปราสาท และเริ่มสร้างแบบจำลองสามมิติในหัวเขา หลังจากคาดการณ์ตำแหน่งที่น่าจะเป็นที่อยู่ของนักทำแผนที่ เขาก็ให้โซโรและนิโก้ดื่มยาแก้พิษ เพราะเขาผสมยานอนหลับลงในบรันดี คนอื่นๆจะต้องหมดสติแน่ๆ และจากการคาดการณ์ของ DaVinci นั้นมันก็ถูกต้อง แล้วนักทำแผนที่ก็ถูกขังอยู่บนยอดปราสาท ในกรงเหล็กทรงกลม แถมยังมีดาบแทงนับไม่ถ้วนอยู่ข้างๆตัวเขา และการที่จะถอดดาบออก ถ้าทำผิดลำดับมันจะทำให้เขาเสียชีวิต จากการถูกบาดในทันที DaVinci เริ่มคำนวณในการถอดดาบที่มันซับซ้อนออกได้ทั้งหมดอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาคำนวณเสร็จก็พบวิธีแก้เขากับโซโร่ค่อยๆถอดดาบแต่ละเล่มออก ในที่สุดก็ปล่อยนักทำแผนที่ให้เป็นอิสระได้ อย่างไรก็ตาม นักทำแผนที่เตือนว่าปัญหาของพวกเขามันยังไม่จบ ส่วนแวลดเขามองทะลุกลอุบายของ DaVinci และได้ทำการซุ่มรออยู่บนคานไม้ แล้วเขาก็กระโดดลงมาใส่ DaVinci เขาไม่มีทางสู้แวลดที่โหดเหี้ยมได้เลย โซโร่แบกไม้กางเขนแล้ววิ่งไปตีแวลดจากด้านหลัง แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผล DaVinci จำได้ว่ามีผงแมกนีเซียมในกระเป๋าของเขา ที่เหลือจากการแสดงไฟศักดิ์สิทธิ์ แล้วปาใส่แวลดในทันที เปลวไฟมันระเบิดใส่แวลดในทันที แต่ทว่าเพียงไม่กี่วินาทีแวลดมันก็เดินออกมาจากเปลวไฟแล้วเข้าจับ DaVinci เพื่อผลักให้ตกปราสาท ในตอนนี้ DaVinci เริ่มจนปัญญาอย่างสิ้นเชิง แต่ทว่านักทำแผนที่ก็มาทันเวลาแล้วก็แทงไปที่แวลด DaVinci ได้โอกาสก็รีบผลักแวลดกระเด็นออกจากหน้าต่างในทันที แล้วแวลดก็ตกลงมาตายคาที่ หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันหนีออกจากปราสาท แต่ทว่านักทำแผนที่เขาก็ไปต่อไม่ไหว แล้วเขาก็ล้มลงเนื่องจากการเสียเลือดจากกรงขังทรงกลม เพราะจริงๆแล้วนั้นมันเป็นกับดักมรณะที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้ถูกขังได้รับบาดเจ็บจากดาบที่ถูกถอดออกมันแทบเป็นไปไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนักทำแผนที่เขาก็เป็นผู้ติดตามมิทรัสเช่นเดียวกับเวโรคิโอ เขาบอกให้ DaVinci ถลกหนังของเขาเมื่อเขาตายไปแล้ว DaVinci ก็ได้เปิดดู เขาเห็นรอยสักที่มีภาพและคำแนะนำสำหรับการถอดรหัสแผนที่เพื่อใช้ค้นหาหนังสือบันทึกแห่งใบไม้ แล้วพวกเขาก็ต้องใช้กุญแจ2ดอก โดยอีกดอกมันอยู่ที่วาติกัน DaVinci เริ่มวางแผนที่จะแทรกซึมเข้าไปในรัฐของสันตะปาปา เขาจะแสดงสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้นหนึ่งที่ล้ำสมัย ต่อหน้าพระสันตะปาปา ในอย่างที่เขาคาดไม่ถึงก็จบแล้วครับ กับ EP นี้แล้วเราจะรีบทำสรุปใน EP ต่อไปในเร็วๆนี้ เพื่อนๆสามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับ เราจะทำจนจบแน่นอน ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ